วันนี้ถ้าเกิดว่าเราทำกันแบบจริงๆจังๆนะเรามีรัฐมนตรีเรามีนายกที่แม่งคิดอย่างเดียวคือเหมือนลีกวนยูเหมือนสีจิ้นผิงเนี่ย ไม่ใช่คิดที่ว่ากูจะทำยังไงที่กูตระกูลกูจะรวย ญาติพี่น้องกูน้องกูจะต้องโกงกินแดกแม่งทุกเม็ดค่าหัวคิวนะนะมีไอ้นายกเก่าๆคนนึงน้องสาวแม่งแดกจนกระทั่งแบบเขารู้กันทั้งพรรคว่าอีนี่แดกชิบหายนะ แดกกระจายนะ นะมีระบบวังระบบมุ้งก็นักการเมืองในประเทศส้นตีนนี่แหละครับแต่ประชาชนก็ยังใฝ่ฝันว่าไอ้นายรัฐมนตรีพวกนี้หรือพรรคการเมืองเหล่านี้จะมาสร้างความร่ำรวยประชาชน เออ วันนี้กระทรวงแม่งเยอะแยะไปหมดเลยผลงานมีเหี้ยอะไรกันมั่ง หน่วยงานรัฐเนี่ยข้าราชการมีสามล้านคนเนี่ยทำส้นตีนอะไรกันมั่ง เออนะนี่ผมแค่คิดเล่นๆเนี่ยดูกันนะผมไม่มีอำนาจถ้าผมมีอำนาจนะ คุณคิดดูผมจะสามารถทำประเทศนี้เจริญได้ไหม หลายๆประเทศก็เป็นทะเลทรายนะ เขาสามารถเพาะปลูกกลางทะเลทรายเขาเปลี่ยนทะเลทรายให้เขียวได้นะแต่ประเทศกูทำป่าเขียวๆให้เป็นทะเลทรายได้ชิบหาย แล้วคุณจะหวังพึ่งนักการเมืองพวกนี้เหรอครับ และคนที่กำลังต่อต้านผมอยู่คุณฟังผมแล้วคุณไปคิดนะคุณไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีอะไรยากนะครับ ไม่ต้องเอาฝรั่งมังค่าที่ไหนหรอกครับ ไม่ต้องเอาด็อกเตอร์นักวิชาการอย่างไรนักวิชาการเสื้อกล้ามเนี่ยครับ เห็นไหม นี่ผมแค่คิดนะแค่เราคิดแบบคิดแบบ แบบทฤษฎีแบบธรรมชาติเลยนะใช้หลักธรรมะนะครับกรรมเกิดจากการกระทำทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมชั่วก็ติดคุกติดตารางไปใช่ไหม เออเนี่ยผมแค่คิดเล่นๆนะว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่หนึ่งประชาชนแม่งไม่มีที่ดินทำกิน มันจะมีที่ดินทำกินก็เสือกแปลงเล็กอีก แล้วทำอะไรก็ไม่ได้นะก็เลยต้องอะไรประกันราคาพยุงราคาชดเชยเยียวยาแม่งอยู่แค่นี้แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งผมให้จริงๆพ่อหลวงรอเก้าเนี่ยเคยนำเรื่องของการรวมตัวเป็นสหกรณ์นะการรวมตัวเป็นนิคมนะ สิ่งเหล่านี้พ่อหลวงรอเก้าเคยนำมานะมาสอนนะ สอนมาต้องนานแล้วนะ แต่พวกคุณไม่เคยเชื่อพ่อหลวงรอเก้าแล้วบอกว่ารักรักท่านนะแต่มึงไปเชื่อนักการเมือง มึงไม่เคยเชื่อสิ่งที่พ่อเคยสอนนะ แต่พอเวลาใครมาพูดอะไรที่เฉียวๆนิดหน่อยบางทีไม่ใช่เรื่องนั่นแหละโอ้โหนี่เงินจะเป็นจะตายแต่มึงปล่อยคนโกงชาติลอยนวลอยู่กันขนาดนี้เหรอ นะยิ่งอดีตตำรวจเก่าเนี่ยไอ้ตอนมึงเป็นตำรวจกูก็ไม่เห็นไปจับใครสักเท่าไหร่เลยนะมึงก็ไม่เห็นปิดคดีใหญ่ๆสักเท่าไหร่เนี่ย ใช่ไหมดังนั้นอย่าอย่าเวอร์นะ นะยิ่งผมดูผมรำคาญนะโอ้โหแม่งอย่างประเทศนี้คุณแม่งยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ ใช่ไหม ฟังผมนี่ใช่ไหมสิ่งตรงไหนถ้าผมพูดเป็นไปไม่ได้มั้ง แย้งมานะผมไม่เคยกลัวคนที่คุยผมได้เหตุผลนะผมกลัวพวกกวนตีนอย่างเดียวนะหรือพวกพยายามจับผิดนะถ้าคุณฟังผมไม่จะจับผิดมีเรื่องให้จับผิดเยอะ แต่ถ้าฟังแล้วคิดมีเรื่องให้คิดเยอะนะ แล้วแต่ละเรื่องก็เป็นไปได้ด้วยนะ เออบางคนไปเที่ยวหาคนนู้นมึงทำวันๆอะไรนั่งไลฟ์สดด่าชาวบ้านไปวันๆแล้วมึงอะ <laughs> วันๆมึงทำส้นตีนอะไรมั่งอะกูว่ากูยังทำให้คนไทยฟังกูเลยฉลาดนะแต่มีคนบางคนยิ่งไลฟ์สดใครยิ่งฟังยิ่งโง่นะ เออมีบางคนเนี่ยนะไลฟ์สดทั้งวันนะ คนดูยิ่งดูยิ่งโง่นะ เออ แต่ผมว่าคนฟังผมเนี่ยยิ่งฟังยิ่งฉลาด จะเอาข้าวสิบปีไปขายต่างประเทศนะใครจะซื้อ ถ้าเอาไปก็ไปทำอาหารสัตว์ นะครับ คือ จะบอกว่ายังไงดีวะ ข้าวเนี่ยนะยิ่งเก็บนานยิ่งเสื่อมค่า นะครับ ยกเว้นเก็บเป็นเหล้า ถ้าเอาข้าวมาทำเป็นเหล้านะครับ ยิ่งเก็บนาน ยิ่งแพงขึ้นแต่ถ้าสินค้าเกษตรยิ่งเก็บนานยิ่งเสื่อมค่าครับ ผมยังไม่เห็นมีพืชผลชนิดใดเลยนะที่ยิ่งเก็บไว้นานแล้วแม่งยิ่งแพงขึ้น หรือยิ่งคุณค่าทางอาหารสูงขึ้น ใช่ไหมครับพืชผลทางการเกษตรนะ สิ่งสำคัญ ก็คือความชื้น นะครับก็ต้องทำให้มันแห้ง แต่แห้งมากเกิน บางทีก็เสีย นะแต่แห้งไม่พอ ก็เกิดเชื้อรา ทีนี้ไอ้ข้าวเนี่ยส่วนใหญ่จะมีค่าความชื้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ นั้นก็ต้องมาเก็บ ใส่กระสอบ โกดัง มันก็แน่นอนต้องมีการระบายอากงอากาศใช่ไหมครับ มีอากาศเข้าอากาศออกได้ มันคงไม่มีโกงไหนปิดสนิทเป็นสุญญากาศใช่ไหมครับ นั้นเมื่อมีอากาศ อากาศก็ต้องมีแล้วก็มีความชื้น มีความร้อนมีความแห้งมีความเย็น นะครับใช่ไหมไอ้ตรงไหนที่สัมผัสแดดสัมผัสแสงก็ไม่เป็นไรทั้งส่วนที่อยู่ด้านใต้ด้านล่าง เกิดความอับเกิดความชื้นเกิดเชื้อรา ไอ้เชื้อรานี่ครับใครก็รู้อยู่ว่ามันคือมันจะมีสารตัวหนึ่งครับ ที่เรียกว่าอะไรนะ อัลฟา อัลฟาท็อกซิน สารตัวนี้คือ ก่อกำเนิดมะเร็งใช่ไหมครับ ไอสารอัลฟาท็อกซินนี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าความร้อนทำลายได้หรือเปล่า ถาม Google นะ นะสารตัวนี้นะ ความร้อนไม่สามารถทำลายได้นะดังนั้นผมก็ขอเสนอให้นำข้าวเน่านี่นะครับส่วนหนึ่งนะครับ มาเป็นอาหารเลี้ยงสสในสภาครับ แล้วให้รองนายกภูมิธรรมแดกด้วยนะครับแดกทุกวันเลยนะครับ นะ กล้าแดกไหมครับ ทำไมต้องก็บอกแล้วว่า ต้องทำล้างทำความสะอาด เพื่ออะไรครับทำไมถึงต้องซาวน้ำถึงสิบห้าครั้งครับ ก็เพื่อจะล้างอะไรครับเชื้อราให้มากสุดใช่ไหมครับทำไมไม่ซาวไปสองน้ำแล้วแดกล่ะครับ แล้วกูเห็นแดกกลับเยอะกว่าแดกข้าวนะแล้วก็แดกแค่สองสามคำไหมครับแน่จริงแดกทุกวันนี่ครับ ถ้ารองนายกกล้าแดกทุกวันไหมครับเอาไหมครับ ผมจะเสนอให้เลยว่าวันนี้นะครับให้นำข้าวเน่าในโกดังเนี่ยมาปรุงอาหารเลี้ยง คณะรัฐมนตรีทุกวันเลยจนกว่าจะหมดยุคสมัยให้สวแดกด้วยเอาไหมครับ เออเอาไหม เห็นไหมเนี่ยสารอัลฟาท็อกซิน นะครับพืชผลทางการเกษตร การเก็บไว้นานคุณว่าเชื้อรามามีไหม นะ เออ พี่มาร์คชอบกลับไปกลับมาแรกๆชอบมากหลังๆไม่ชอบก็ก็มันเรื่องของมึงอีกนะ มันไม่ใช่เรื่องของกูนะครับมึงจะชอบไม่ชอบก็เรื่องของมึงอีกนะครับนะจุดยืนของกูก็อยู่ที่ส้นตีนไง มึงไม่ต้องมาชอบกูหรอกแต่มึงอย่ามายุ่งกับกูดีที่สุดนะมึงไม่ต้องมาชอบกูเลย นะครับเพราะมึงไม่เคยให้เงินกูแม้แต่บาทเดียวกูต้องทำมาหาแดกด้วยตัวกูเองฉะนั้นมึงจะชอบกูหรือไม่ชอบกูไม่มีผลอะไรกับชีวิตกู นะมึงไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาโฆษณาเลยว่ากูเคยชอบมึงเดี๋ยวนี้กูไม่ชอบมึงแล้วนั่นมันเรื่องของมึงนั่นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกูเลย นะกูจะยืนตรงไหนก็ส้นตีนกู โอเคเปล่า นะมึงไปเอาชีวิตมึงให้ดีก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาเทียบกับกูนะ นะถ้าชีวิตมึงเหนือกูเมื่อไหร่ค่อยมาโม้ อ่า นะมึงจะถ่ายรูปกูที่ไหนก็เรื่องของมึงมึงจะลบรูปทิ้งมึงจะไปเผาไฟทิ้งอะไรก็เรื่องของมึงแต่มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู ชีวิตกูก็ชีวิตกู เออนะมึงไม่ต้องยุ่งกับกูเลยโอเคไหม เพราะกูบอกแล้วกูพูดให้คิด มึงก็คิดคิดไปแล้วมึงจะไปใช้ชีวิตอย่างมึงไงก็ตามสบายของมึงอ่ากูไม่ได้ไปเก็บตังค์มึงมาฟัง อ่านะมึงจะชอบไม่ชอบมันเรื่องของมึงปัญหาของมึงไม่เกี่ยวกับกูเลยนะ ทำอะไรผิดกูคดโกงทรยศคดโกงใครเหรอกูหลอกลวงประชาชนเหรอ เอากูถามมึงหน่อยแค่นี้เอา ในเมื่อบ้านเราปลูกข้าวปีละสองครั้งทำไมเก็บได้อ่ะกูจะไปรู้เหรอ กูจะไปรู้เหรอไอ้ยิบหาย มันความผิดกูเหรอไอ้มึงเก็บข้าวไว้กี่ปีเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับกูเล่ากูไม่ได้เป็นรัฐบาล ตอนแรกพี่ว่าทหารตอนนี้พี่ว่าอีกฝั่งกูว่าทุกคน ว่าทหารทุกนี้กูก็ไม่ได้ ทำไมกูด่าแดงแล้วกูต้องรักทหารเพราะกูด่าทหารกูต้องรักเสื้อแดงเหรอควาย กูอาจจะเกลียดทั้งทหารเกลียดทั้งเสื้อแดงเกลียดเสื้อเหลืองด้วย ทำไมอ่ะกูเกลียดกูด่าแดงกูต้องรักเหลืองเหรอกูเกลียดแม่งทั้งแดงทั้งเหลืองนั่นแหละ ว่ากูกลับไปกลับมาเนี่ยสัตว์ดูถูกกูมากนะจุดยืนกูอยู่ที่เดิม อยู่ตรงข้าม คนชั่ว คุณโกรธไหมมาว่าคุณกลับไปกลับมาไม่มีจุดยืนคุณโกรธว่าผมถามเมื่อนี้เลย เอฟ ซี หัวควายวันนี้ไปไกลไปสัตว์ไม่ต้องมายุ่งกับกูกูพูดให้คนฉลาดไม่ได้พูดให้คนโง่ กูไม่ใช่นักการเมือง กูเกลียดกูก็บอกว่าเกลียดชอบกูก็บอกว่าชอบกูไม่ดัดจริต และกูก็ไม่แคร์ใครด้วย เออ แล้วมึงอย่ามายุ่งกับกูอีก กูเลยลืมหัวข้อเลย สมัยก่อนเคยชอบเดี๋ยวนี้ไม่ชอบเลยเพราะพี่กลับไปกลับมา ทำไมกูเกลียดคนชั่วกูผิดมากเลยใช่ไหม เหี้ย กูกำลังพูดถึงว่านี่นะกูเนี่ยเป็นคนธรรมดาเนี่ย นะพูดถึงเรื่องข้าวเนี่ย ใช่ไหมมึงเอาข้าวสิบปีมาหุงให้แดกเนี่ยใครจะกล้าแดกนะครับ กูพูดตรงไหนผิดอ่ะกูผิดตรงไหนอีก แล้วกูเป็นความผิดกูที่เก็บข้าวไปสิบปีกูจะไปรู้เรื่องได้ไงข้าวมึงเก็บไปกี่กูไม่รู้ซะด้วยซ้ำนะว่ายังมีข้าวอยู่ในโกดังขนาดนี้ เออ แล้วทำให้กูรู้เลยว่า นักการเมืองนี่แม่งชั่วจริงๆ เออ เห็นไหมนี่ก็เอาความรู้มาพูดก็บอกเลยว่าข้าวเนี่ยครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าข้าวมันคือพืชการเกษตรมันมีความชื้น สินค้าเกษตรเก็บนานยิ่งเสื่อมค่าคุณค่าทางอาหารลดลงสารพิษเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไร ปริมาณข้าวเป็นแสนๆกระสอบ มึงจะเอากล่องที่ไหนมาใส่ให้มันเป็นสุญญากาศ ฉะนั้นมันก็ต้องเก็บในอุณหภูมิปกติ มีความชื้นมีความร้อน สิ่งนี้ ทำให้เกิดแล้วเกิดเชื้อรา ที่ไหนมีออกซิเจนมีความชื้นมีอะไรนี่เกิดเชื้อราพอเกิดเชื้อราเกิดอะไรเกิดอัลฟาท็อกซิน อัลฟาท็อกซินคืออะไรครับคือสารก่อมะเร็งอัลฟาท็อกซินไม่สามารถทำลายด้วยความร้อน ผมพูดอะไรผิดครับ ผมก็เลยให้ความรู้คนนะว่าดังนั้นถ้ารองนายกภูมิธรรมบอกว่าข้าวสิบปีแดกได้มึงก็ไปแดกที่บ้านมึง แต่กูไม่แดก ทำไมกูจะต้องซื้อข้าวสิบปีกินในเมื่อกูสามารถซื้อข้าวทำไมคนถึงอยากได้ข้าวหอมมะลิใหม่ ที่ผมกำลังให้คนฟังผมนี่แล้วคิดตามผมบอกเราพูดได้คิดไม่ได้พูดได้เชื่อใช่ไหมเราดูว่ารัฐมนตรีเอาข้าวเน่ามาขายเนี่ย ข้าวมันไม่ได้เน่าหรอกครับแต่ข้าวนี่เป็นข้าวเก่า ข้าวเก่าสิ่งที่แน่ๆครับ มันก็คือเชื้อรา ใช่ไหมเชื้อราเนี่ยซัลฟาท็อกซินฉะนั้นมึงจะหุง มึงหุงไปอัลฟาท็อกซินก็ยังอยู่ แต่อย่าลืมว่าสารนี้คือสารก่อมะเร็ง กูไม่ต้องการใช้สิทธิ์สามสิบบาททุกโรคผมพูดเสมอนะว่า วันนี้แทนที่มึงจะเพิ่มงบประมาณสามสิบบาทรักษาทุกโรคมึงลดจำนวนคนป่วยลงดีไหม อ่ะ วันนี้อุตส่าห์พูดให้ฉลาดขึ้นมันก็ไม่ยอมฉลาด อ่ะแม่งจะเอาข้าวเน่ามาให้แดกกูกำลังเตือนคนไทยนะว่า มึงอย่าเสือกไปแดกนะในเมื่อเรามีโอกาสที่จะซื้อข้าว ที่มันปลูกใหม่ๆ สีใหม่ๆใช่ไหมครับข้าวค้างปี นะปีเดียวไม่ใช่ข้าวค้างสิบปี แล้วทำไมกูต้องเอาชีวิตกูไปเสี่ยงกับมะเร็ง นะมึงจะเพิ่มจำนวนคนป่วยให้โครงการสามสิบบาททุกโรคหรือไงเออ นะครับ